วันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ ตรงกับวันที่ 26 ธันวาคมของทุกปี ถูกกำหนดขึ้นครั้งแรกในรัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในปีพุทธศักราช 2503 เนื่องจากในช่วงนั้น สัตว์ป่าถูกล่าเป็นจำนวนมาก จนลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว และกฎหมายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองสัตว์ป่าในขณะนั้น มีเพียงพระราชบัญญัติสำหรับรักษาช้างป่า รัตนโกสินทร์ศก 1199 หรือเป็นปีพุทธศักราช 2443 เท่านั้น ยังไม่มีการคุ้มครองสัตว์ป่าอื่นๆ รัฐบาลในสมัยที่มีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี จึงได้ตรากฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าขึ้น คือพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ปีพุทธศักราช 2503 โดยมีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงลงนามในพระปรมาภิไธย เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2503 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2535 ได้มีการปรับปรุงพระราชบัญญัติว่าโดยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ปีพุทธศักราช 2503 ขึ้นใหม่ เนื่องจากมาตรการต่างๆ ที่มีอยู่ในกฎหมายดังกล่าว ไม่สามารถทำให้การสงวนและการคุ้มครองสัตว์ป่าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความจำเป็นจะต้องเร่งรัดการขยายพันธุ์สัตว์ป่า และให้การสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าควบคู่กันไป ประกอบกับได้มีการตกลงระหว่างประเทศในการที่จะร่วมมือกันเพื่อสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าของท้องถิ่น หรืออนุสัญญาไซเตส จึงมีการปรับปรุงให้มาตรการในการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเป็นไปอย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับความตกลงระหว่างประเทศ สำหรับการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีความห่วงใยต่อทรัพยากรป่าไม้ พระองค์ทรงให้คำแนะนำและแนวทางในการปฏิบัติงานด้านการอนุรักษ์เสมอมา โดยได้เปิดโอกาสให้เอกชนสามารถเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางประเภทได้ เนื่องจากการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าอาจเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยให้สัตว์ป่าคงอยู่คู่กับโลกต่อไป สัตว์ป่ามีความสำคัญต่อมนุษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม หยุดกิน หยุดล่า หยุดฆ่า หยุดเลี้ยงสัตว์ป่า เพื่อให้สัตว์ป่าคงอยู่คู่กับป่าธรรมชาติต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ